เจ็ดสิบสอง ปีที่เห็นสาธิต เหลียวหลังแลหน้ากับทิศทางการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาผู้เรียนของกลุ่มสาขาวิทยาศาสตร์ กลุ่มสาขาวิทยาศาสตร์ประกอบไปด้วย สาขาเคมี สาขาชีววิทยา สาขาฟิสิกส์ สาขาโลกและดาราศาสตร์ และสาขาวิทยาศาสตร์สุขภาพ จัดการเรียนการสอนในรายวิชาพื้นฐาน รายวิชาเพิ่มเติมด้านวิทยาศาสตร์ สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย โดยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสอง ได้มีการเปิดวิชาเอกระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย แผนการเรียนวิทยาศาสตร์ การจัดการเรียนรู้ของกลุ่มสาขาวิทยาศาสตร์ ได้รับการพัฒนาเรื่อยมา ทั้งการพัฒนาทางด้านหลักสูตร และการพัฒนาบุคลากร จนเมื่อปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้เปิดวิชาเอกด้านวิทยาศาสตร์เพิ่มขึ้น คือวิชาเอก เอส จี เอส และ จี เอช เอส ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เปิดวิชาเอกด้านวิทยาศาสตร์เพิ่ม คือวิชาเอก จี เอช ไอ และ เอช เอส ซี โดยการจัดการเรียนรู้ที่มีเกณฑ์การจบวิชาเอกที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์เพิ่มขึ้นมา โดยมีจุดประสงค์เพื่อสร้างแรงบันดาลใจและ soft skill รวมถึงเพิ่มศักยภาพทางด้านวิทยาศาสตร์ให้กับนักเรียน ปัจจุบันปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการเปลี่ยนแปลงชื่อวิชาเอก และเปิดวิชาเอกเพิ่มขึ้น รวมเป็น แปด วิชาเอก ประกอบด้วย วิชาเอก เอส ซี เอส จี จี เอช จี ไอ เอช เอส เอช ที เอช ซี และ เอส เอ เพื่อตอบสนองต่อความต้องการและความหลากหลายทางวิชาการของนักเรียน โดยวิชาเอกที่ยังคงเปิดรับนักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประกอบไปด้วยวิชาเอก เอส จี จี เอช จี ไอ เอช เอส เอช ที เอช ซี และ เอส เอ
ปัจจุบัน การจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น มีจุดมุ่งหมายตามระดับชั้นดังนี้ ระดับชั้น ม หนึ่ง มุ่งเน้นการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ การปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ ระดับชั้น ม สอง มุ่งเน้นการปฏิบัติจากสภาพจริง นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติ ฝึกฝนทักษะการคิดวิเคราะห์จากสถานการณ์จริง ระดับชั้น ม สาม เน้นพัฒนาทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ลงมือปฏิบัติ เพื่อให้ผู้เรียนได้ค้นพบตนเอง เมื่อผู้เรียนจบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ผู้เรียนจะค้นพบตนเอง เป็นผู้มีทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ คิดเป็น วิเคราะห์เป็น ซึ่งจะเป็นทักษะขั้นพื้นฐานในการเรียนวิทยาศาสตร์ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย การจัดการเรียนการสอนในรายวิชาพื้นฐาน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย มุ่งเน้นให้ผู้เรียนเห็นความสำคัญของวิทยาศาสตร์ ต่อการดำรงชีวิต การเพิ่มพูนความรู้และทักษะทางด้านวิทยาศาสตร์ ตอบสนองตามความสามารถ ความถนัด และความสนใจของผู้เรียน เพื่อให้สามารถนำความรู้ทางวิทยาศาสตร์ไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ในการศึกษาต่อและการประกอบอาชีพในอนาคต
วิชาเอกของกลุ่มสาขาวิทยาศาสตร์ประกอบไปด้วย เจ็ด วิชาเอก ซึ่งถูกจัดแบ่งตามความถนัดและความต้องการของนักเรียน โดยจัดการเรียนการสอนมุ่งเน้นให้ผู้เรียนค้นพบตนเอง จากการจัดการรายวิชาที่ตรงตามสาขา และกิจกรรมส่งเสริมผู้เรียนตามความถนัดและความสนใจ เพื่อเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักเรียนในการมุ่งสู่เป้าหมายในระดับมหาวิทยาลัยต่อไป
วิชาเอกวิทยาศาสตร์และนวัตกรรมสากล เอส จี มุ่งเน้นความรู้และทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ เพื่อให้เกิดการสร้างสรรค์นวัตกรรม ควบคู่ไปกับการสื่อสารด้วยภาษาอังกฤษ และการลงมือปฏิบัติ ร่วมกับการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องทางวิทยาศาสตร์ เพื่อพัฒนาผู้เรียนสู่ระดับสากล
วิชาเอกวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์ จี เอช มุ่งพัฒนาผู้เรียนเกี่ยวกับศาสตร์เฉพาะทางด้านวิทยาศาสตร์ ควบคู่ไปกับการศึกษาเพิ่มเติมในวิชาเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์สุขภาพ วิทยาศาสตร์การแพทย์ ฝึกปฏิบัติทักษะทางวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนทักษะทางการสื่อสารภาษาอังกฤษ โดยนักเรียนได้ฝึกปฏิบัติการทางด้านจุลชีววิทยา ฝึกอบรมการ ซี พี อาร์ และการใช้เครื่อง เอ อี ดี ขั้นพื้นฐาน ฝึกปฏิบัติการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ รวมทั้งการศึกษาดูงานด้านชีวการแพทย์ กายวิภาคศาสตร์
วิชาเอกวิทยาศาสตร์นวัตกรรมทางการแพทย์ จี ไอ มุ่งเน้นให้ผู้เรียนสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง ภายใต้ความรู้เดิมที่มี โดยผสมผสานแนวคิดทฤษฎีการเรียนรู้อย่างมีส่วนร่วม ภายใต้กระบวนการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning นอกจากนี้ได้ดำเนินการทำความร่วมมือกับหน่วยงานทั้งในและต่างประเทศ เพื่อสร้างเสริมศักยภาพผู้เรียนทั้งทางด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และทักษะการวิจัย เพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการเรียนรู้อย่างมีความหมาย โดยนักเรียนได้ฝึกปฏิบัติการต่างๆ เช่น การเขียนโปรแกรมทางคอมพิวเตอร์ การอบรมปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ ทางการแพทย์ เป็นต้น
วิชาเอกวิทยาศาสตร์สุขภาพและภาษาเพื่อการสื่อสาร เอช เอส มุ่งพัฒนาผู้เรียนเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ และรายวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพ มีการเรียนทั้งภาคทฤษฎีและการเรียนในห้องปฏิบัติการ ที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดองค์ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพ โดยนักเรียนได้ฝึกปฏิบัติงานด้านวิชาชีพ ณ ห้องพยาบาลของโรงเรียน หน่วยงานภายนอกสถานศึกษา ตลอดจนได้ศึกษาดูงาน เพื่อสร้างแรงบันดาลใจในการเรียนและการประกอบอาชีพในอนาคต
วิชาเอกวิทยาศาสตร์สุขภาพและเทคโนโลยี เอช ที มุ่งพัฒนาผู้เรียนเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ การสื่อสารด้านภาษาอังกฤษ พื้นฐานทางด้านเทคโนโลยี นวัตกรรมทางวิทยาศาสตร์สุขภาพ พลังงานและสิ่งแวดล้อม เสริมสร้างให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการคิดเชิงสร้างสรรค์ พัฒนาไอเดีย และนวัตกรรม เพื่อแก้ปัญหา หรือพัฒนาให้เกิดประโยชน์แก่สังคม
วิชาเอกวิทยาศาสตร์สุขภาพและเคมีภัณฑ์ เอช ซี มุ่งพัฒนาผู้เรียนทางด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ และรายวิชาทางวิทยาศาสตร์สุขภาพ ที่ครอบคลุมเนื้อหาประยุกต์ทางด้านเคมี เคมีภัณฑ์ เคมีทางการแพทย์และเครื่องสำอาง มุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียนให้ได้ลงมือปฏิบัติโดยใช้การทดลอง โดยให้นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติทางด้านเคมี เภสัชกรรม และเครื่องสำอาง ตลอดจนได้ศึกษาดูงานเพื่อสร้างแรงบันดาลใจในการเรียนและการประกอบอาชีพในอนาคต
วิชาเอกวิทยาศาสตร์สุขภาพเพื่อนักกีฬาและภาษาเพื่อการสื่อสาร เอส เอ มุ่งพัฒนาผู้เรียนเกี่ยวกับองค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ในกีฬา โดยมุ่งเน้นความรู้และทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ เพื่อให้เกิดความรู้ ความเข้าใจ ในหลักการทางวิทยาศาสตร์ของกีฬา ควบคู่ไปกับรายวิชาทางวิทยาศาสตร์สุขภาพ และการสื่อสารด้วยภาษาอังกฤษ และภาษาญี่ปุ่น โดยอาศัยกระบวนการและวิธีการทางวิทยาศาสตร์ และการลงมือปฏิบัติ
กลุ่มสาขาวิทยาศาสตร์มีกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนในแต่ละวิชาเอก ตามความถนัดและความสนใจของผู้เรียน เพื่อเป็นการส่งเสริมและเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักเรียน ในการมุ่งสู่เป้าหมายในระดับมหาวิทยาลัยต่อไป นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมร่วมกันของนักเรียนกลุ่มวิชาเอกต่างๆ เพื่อให้นักเรียนได้ตระหนักถึงความเป็นกลุ่มวิทยาศาสตร์ เกิดการทำงานร่วมกัน และพัฒนาทักษะต่างๆ เช่น กิจกรรมรับน้องวิชาเอก กิจกรรมวันวิทยาศาสตร์ กิจกรรมไซแฟร์ ค่ายวิทยาศาสตร์ รวมทั้งการจัดอบรมต่างๆ เช่น การทำพอร์ตโฟลิโอ การวาดภาพเชิงวิทยาศาสตร์ การอบรมการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเบื้องต้น การจัดทำโปสเตอร์ บทความทางวิทยาศาสตร์ การฝึกปฏิบัติกายวิภาคศาสตร์และทันตกรรม เป็นต้น
กลุ่มสาขาวิทยาศาสตร์ มีการพัฒนาบุคลากรของกลุ่มสาขาให้มีความพร้อมและความรอบรู้อยู่เสมอ มีการจัดอบรมทั้งที่กลุ่มสาขาจัดขึ้นเอง และการอบรมจากหน่วยงานภายนอก เพื่อพัฒนาความสามารถของบุคลากรในกลุ่มสาขา เช่น การอบรมทางด้านดาราศาสตร์ การใช้โปรแกรมต่างๆ การอบรมสเต็ม การอบรมความปลอดภัยในห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ การอบรมด้านจุลชีวะ เป็นต้น